ดันด้นไป Channel ครับ ทั้งทาง YouTube Facebook รวมถึง TikTok แอท ด้นไป สองสาม วันนี้พาคุณมาเยี่ยมชมบูธของ Mitsubishi ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม หรือมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบ ครับ แน่นอนครับ ใครที่กำลังสนใจรถกระบะนะครับ หรือจะเป็นรถ เอ็ม พี วี นะครับ หรือจะเป็นรถ พี พี วี แบบตรวจการ ค่ายนี้เขามีรองรับครับ ที่สำคัญคือมีแคมเปญดีๆ และที่เด็ดไปกว่านั้นคือ ล่าสุดต้องแสดงความยินดีกับทาง Mitsubishi Triton ด้วยนะครับ เป็นหนึ่งใน หก คันครับ รถที่ได้รับการคัดสรรและเลือกมาให้เป็น Car of the Year เรียกว่าเป็นรถที่มีคุณภาพนะครับ ทางสื่อสื่อมวลชนสายยานยนต์ และก็รถจักรยานยนต์ไทยนะครับ ได้คัดเลือกขึ้นมา เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ารถแต่ละรุ่นแคมเปญดีๆ มีอะไรที่น่าสนใจและจะทำให้คุณได้รับประสบการณ์ดีๆ กับการขับขี่ของรถจาก Mitsubishi ครับมาครับ เรามาดูรถไฮไลท์ของงานนี้กันครับในบูธนะครับของมิตซูก็คือ All New Triton ครับ มีทั้งรุ่น Elite นะครับ ซึ่งเป็นตัวแต่งนะครับมาครบครัน ขณะเดียวกันนะครับ ก็ยังมีในรุ่นของ Triton แบบ สี่ ประตูด้วยนะครับ จริงๆแล้วเขามีให้เลือกหลายแพลตฟอร์มมาก ทั้งหัวเดียวนะครับ แล้วก็ตัว cab นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในมุมอื่นกันบ้างว่าเขามีรถที่นำมาโชว์แล้วก็จัดแสดงรวมถึงเอ่อเปิดให้คนได้จองในงานอะไรยังไงกันบ้างครับ นี่คือหนึ่งไฮไลท์ที่ทุกคนมาที่บูธมิตซูครับต้องมาชมเลยเทคโนโลยีของเขาครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวถังแชสซีเครื่องยนต์นะครับ คุณจะได้รู้คุณสมบัติพิเศษของตัว Mitsubishi Triton ที่เขาพัฒนามาเพื่อตอบโจทย์ในการใช้งานอย่างแท้จริง ครับและแน่นอนครับใครที่มางาน Motor Expo ครับสามารถที่จะได้รับแคมเปญดีๆครับ วันนี้เรามีพี่เซลล์สองท่าน จะมาแนะนำแคมเปญเด็ดๆครับ ขอทักทายก่อนครับ พี่อะไรครับ
ครับผมสวัสดีครับผมผมเซลลิสมิตซูนะครับผมก็อยู่ที่มิตซูรุ่งเจริญสาขาตลาดไทยครับผม
ครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ เป็นพี่ผู้หญิงคนสวยครับ ไม่ทราบชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ หนูเซลพลอยนะคะ ชาลีรัตน์ค่ะ มิตซูรุ่งเจริญสาขาตลาดไทยค่ะ
ครับแน่นอนครับสำหรับ product ต่างๆของมิตซูเนี่ยอย่างที่เราเรียนให้ทราบนะครับ มีทั้งปิกอัพนะครับแล้วก็หลายโมเดลมากนะครับ รวมถึง พี พี วี ก็คือ Pajero Sport แล้วก็ยังมี Xpander ไม่ทราบว่าตอนนี้แคมเปญเด็ดๆของ Motor Expo มีอะไรกันบ้างครับ
ครับผมในส่วนของตัวที่เปิดตัวใหม่ที่เป็น All New นะครับก็คือตัวไททันของเรานะครับทุกรุ่นนะครับตอนนี้ก็คือมอเตอร์เขาจัดโปรให้ก็คือชุดแต่งให้กับคุณลูกค้าได้เลยมูลค่าเยอะครับผมบอกได้เลยครับแล้วก็ติดติดตั้งชุดแต่งให้ฟรีนะครับอย่างตัวหัวเดี่ยวตัว cab อย่างเงี้ยนะครับตัว cab เตี้ยนะครับผมตัวนี้เราก็เปลี่ยนแม็กให้ด้วยเลยเพราะว่าตัวที่มากับมันนี้จะเป็นล้อกระทะนะครับเผื่อลูกค้าต้องการแบบไลฟ์สไตล์ของตัวเองก็สามารถที่จะจิ้มได้เลยว่าอยากได้ลายนี้แบบนี้อะไรเงี้ยเราก็ติดตั้งให้ฟรีครับผมแล้วก็ในส่วนของรุ่นในส่วนของข้าราชการหรือว่าลูกค้าเก่าเราก็มีแคมเปญให้เหมือนเดิมครับมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทครับผม
แน่นอนครับแคมเปญดีๆนะครับใครที่อยากได้รถดีๆเนี่ยทางนี้เขามี offer ดูแลหมดของในพี่ผู้หญิงมีอะไรจะเสริมในส่วนของแคมเปญไหมครับ
ค่ะ ในส่วนของพลอยนะคะที่มอเตอร์มอเตอร์เอ็กโปนะคะค่ะพลอยก็จะแถมชุดแต่งจัดเต็มให้คุณลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม็กสเกิร์ตนะคะ แต่งแบบหล่อๆจัดเต็มให้เลยค่ะ ที่มิตซูรุ่งเจริญสาขาตลาดไทนะคะ
ครับ
ค่ะ
เอาแสดงว่าเกิดมาจองในนี้แล้วไม่เจอคุณพลอยกับพี่ผู้ชายนี่สามารถที่จะตามไปลองขับไปทดสอบได้ที่โชว์รูม
ใช่ค่ะรุ่งเจริญสาขาตลาดไทนะคะ เลยตลาดไทขึ้นมานะคะ อยู่ตรงบางขันค่ะ
ครับหมายถึงอยู่ฝั่งตลาดไท
ใช่ค่ะ
โอเคแน่นอนครับสำหรับแคมเปญดีๆของพี่สองท่านจำไว้เลยนะพี่เขาบอกมีของเด็ดของดีถ้ามาในงานนี้นะครับก็มาคุยกับพี่เขาได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครมาแล้วไม่เจออาจจะไม่มีเวลางานจบแล้วก็ตามไปที่โชว์รูมได้เลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งสองท่านด้วยครับขอบคุณครับ
มากครับ